สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะจะติดตั้งลายโคลนนะคะ อันนี้คือข้างหนึ่งนะคะมีลายอยู่แล้วนะคะ เราก็จะติดอีกด้านหนึ่งนะคะ นี้เราจะเตรียมน้ำทำความสะอาดไว้2ชนิดนะคะ คือ ขวดสีเขียวนะคะ เป็นน้ำผสมน้ำยาล้างจานนะคะ แล้วก็ขวดสีแดงเป็นน้ำผสมแอลกอฮอล์ล้างแผลนะคะ ทำความสะอาด2ขั้นตอนนะคะ ถ้ามีคราบทรายหรือคราบฝุ่นเยอะๆนะคะ ใช้ผ้าสลับด้านไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เปลี่ยนผ้าบ่อยๆด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าสีรถนะคะ มีคราบยางมะตอยนะคะ เราจะใช้เป็นพวกน้ำมันสนเช็ดนะคะ หรือเป็นแบบซิลิโคนออฟก็ได้นะคะ เวลาติดตั้งสติกเกอร์นะคะ จะได้ไม่เป็นลายจุดนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นน้ำผสมแอลกอฮอล์ล้างแผลนะคะ อันนี้ปริมาณสัก ถ้า1แก้วนะคะ จะต่อด้วยสัก2ฝานะคะ อันนี้จะเป็นการทำความสะอาดคราบลื่น จัดวางสติกเกอร์ในรูปแบบที่ต้องการนะคะ ก็กะวัดขนาดหรือว่ายึดด้วยเป็นเทปย่นหรือเทปหนังไก่ก็ได้นะคะ อันนี้ช่างก็จะใช้เป็นแม่เหล็กยึดนะคะ อันนี้จัดวางเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะเริ่มการติดตั้งแบบใช้น้ำนะคะ น้ำผสมน้ำยาล้างจานนะคะ ก็จะเปิด สติกเกอร์ออกมาทีละครึ่งนะคะ ว่าหนูเอากรรไกรอ๋อไม่ต้อง ตัดกระดาษด้านหลังนะคะ แล้วก็พับ หน่อยนึงนะคะ ใช้น้ำผสมน้ำยาล้างจานนะคะ ฉีดไปส่วนที่ เป็นพื้นผิวที่ต้องการติดเลยนะคะ
เก้าอี้อย่าทรยศผม
ค่อยๆรีดไล่น้ำไปทีละนิดนะคะ ช่วงที่รีดไล่น้ำเสร็จเนี่ยนะคะ มันก็ยังติดไม่สนิทนะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามีเวลานะคะ เราก็รอให้มันแห้งก่อนนะคะ หรือว่าใช้น้ำผสมแอลกอฮอล์นะคะ ฉีดไปส่วนที่ ริม ช่วงริมนะคะ ริมสติกเกอร์ขอบมันก็จะติดได้ดีขึ้นนะคะ อันนี้เป็นน้ำผสมแอลกอฮอล์ล้างแผลนะคะ ขวดสีแดง ส่วนที่มันดูติดยากๆมันก็จะติดง่ายขึ้นนะคะ เพราะมันล้างคราบลื่นออกให้ อันนี้ตัดแยกส่วนเพื่อที่การติดตั้งจะได้ติดง่ายขึ้นนะคะ ใช้น้ำผสมแอลกอฮอล์ล้างแผลนะคะ ฉีดเข้าไปเพื่อที่จะ ไล่น้ำยาล้างจานออกนะคะ จะทำให้ติดง่ายขึ้น อันนี้เราก็อย่าเพิ่งไปดึงเทปใสออกนะคะ เราปล่อยให้มันแห้งสักหน่อยก่อนนะคะ แล้วก็ไปทำอีกด้านหนึ่งนะคะ
ช่วยดิ เอาบอก เดี๋ยวพี่จะยืด
อันนี้จะเป็นการติดสดนะคะ อีกฝั่งหนึ่ง
ดูไว้ จับ ไอ้ตัวนี้มันจะไม่โดนมือเห็นไหม ตัวนี้ อีกหน่อย
คือส่วนนี้นะคะ ถ้าเกิดคนติดตั้ง ติดไม่ถนัดนะคะ ใช้น้ำได้นะคะ แต่อันนี้คือมีคนจับให้นะคะ ก็จะเป็นติดสดเลยนะคะ อันนี้เราก็แกะพลาสติกบางส่วนออกนะคะ แล้วก็ ไล่เก็บงานไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ความร้อนช่วยในการเก็บงานนะคะ ความร้อนจะช่วยทำให้กาวเหนียวขึ้นนะคะ ส่วนเป่าในส่วนที่มันยังเปียกอยู่ให้แห้งนะคะ แล้วก็ รีดเก็บไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ถ้าเกิด มั่นใจแล้วว่า พื้นผิวแห้งแล้วนะคะ เราก็ลอกออกนะคะ ส่วนปลายนี้นะคะ ช่างเขาติดสดอยู่แล้วนะคะ ก็เลยแห้งดีอยู่แล้ว ส่วนที่ยังเปียกน้ำนะคะ ค่อยๆแกะออกนะคะ ลายหลักเสร็จแล้วนะคะ ก็มาแต่งเติมเพิ่มกันได้เลยนะคะ
อันนี้ยังไม่ลง
อันนี้ช่างก็ดัดแปลงหน่อยนะคะ เพื่อให้ได้ตรงตามแบบมากที่สุด อันนี้เวลากรีดนะคะ เราก็ ดันนะคะสติ๊กเกอร์เข้าไปข้างในก่อนนะคะ แล้วก็ใช้คัตเตอร์กรีดด้านในนะคะ เวลาใช้คัตเตอร์นะคะ ปลายอย่าจิ้มไปที่สีรถนะคะ ให้เอียงข้างแบบนี้นะ คนที่ช่วยจับนะคะ ต้องจับให้ขนานกับพื้นผิวนะคะ ได้ปะ เวลากรีดนะคะประตูนะคะ อันนี้คือฝั่งซ้ายนะคะ เป็นฝั่งคนนั่ง นั่งข้างคนขับนะคะ เสมอด้านหน้าฝั่งหนึ่ง อีกข้างหนึ่งพับนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ เอาไดร์ร้อนมาเป่าแล้วพับเข้าไปนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะกรีดต่อนะคะ จะไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะไม่ถนัด จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ค่อยๆไดร์ร้อนเก็บเข้าไปนะคะ แล้วเปิดประตูออกมานะคะ แล้วก็เอามือ พับเข้าไปเลย ส่วนไหนที่มันแหลมนะคะ หรือว่าเราลองเอานิ้วปาดดูนะคะ แล้วมันคมก็ให้ตัดออกนะคะ เวลาล้างอัดฉีดจะได้ไม่หลุดนะคะ อันนี้คือประตูด้านหน้านะคะ แล้วก็ ด้านหลังก็ พับเข้าไปแบบนี้นะคะ เนี่ยนะคะ ก็เก็บข้างในแบบนี้เลยนะคะ ประตูหน้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการติดตั้งลายโคลนแรนเจอร์นะคะ ก็ งดล้างอัดฉีดประมาณ 3-5 วันนะคะ สามารถลงแว็กได้นะคะ ลงเคลือบเงาได้นะคะ พอหลังจาก 3-5 วันไปแล้วก็ล้างอัดฉีดได้ตามปกติเลยค่ะ